สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกแฟนคลับ FC ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube นะครับช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในตอนนี้นะครับผม วันนี้นะครับก็วันพฤหัสบดีเนาะนะครับผมที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับวันนี้ เอาแนวทางนะครับฮานอย มาแบ่งปันให้กับ แฟนคลับ FC ทุกคนนะครับได้ดูกันนะครับผมวันนี้ ก็ อะไรผลรัฐบาลไทยออกเนาะนะครับผมเรามารุ้นรัฐบาลไทยกันด้วยนะครับ นะฮะส่วนในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาดูแนวทางฮานอย3รอบนะครับพิเศษปกติและ VIP นะครับผมก่อนจะไปดูแนวทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับทุกคน นะครับจะได้ดูแนวทางเนาะจะได้ไม่พลาดแนวทางในคลิปต่อไปนะครับ ในส่วนของเมื่อวานนะครับก็แตกกันอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยนะครับผมเมื่อวานนี้ เนาะนะครับก็ยินดีกับสมาชิกที่ติดตามด้วยนะครับเมื่อวานนี้แตกตัวไหนนะครับผมเมื่อวานนี้ก็เข้าฮานอยรอบ พิเศษนะครับผมรอบพิเศษ3ตัวนะครับ3ตัวบนออก751ล่าง50นะครับ751ล่าง50นะครับก็คือใบนี้คือใบเมื่อวานนะครับสายรูดนะครับเข้าเด้งๆบนล่างนะครับรูด5เด้งบนล่างตัวฟันนะครับผมตัวเจาะนะครับเข้าตัวนี้50ตรงๆนะครับผมแล้วก็51ตรงๆนะครับรอบแรกนะครับ รอบพิเศษนะครับส่วนรอบ ปกตินะครับผม3ตัวบนออก961ล่าง56 961ล่าง56นะครับ56ไม่มีอาจารย์มีแต่59นะครับผมมันกลับหัวนะครับสายรูด ฟัน5เข้าอีกแล้วนะครับผม ส่วนฮานอย VIP ไม่มานะครับผมอ่ะเมื่อวานนี้เข้า ตามนี้นะครับผมก็ยินดีกับสมาชิกที่ติดตามนะครับส่วนใครจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับผมใครที่สนใจจะเข้ากลุ่ม VIP กับอาจารย์หมีพาเฮงนะครับสามารถ กดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เพิ่มเป็นเพื่อนแล้วแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับผม นะฮะกดที่ลิงก์แล้วให้เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินด้วย นะครับว่าขอเข้ากลุ่มเด้อนะครับผมอ่ะมาดูในส่วนของวันนี้นะครับผมมาดูในส่วนของแนวทางวันนี้กันนะครับ วันนี้ตามนี้นะครับ นี่คือแนวทาง ฮานอย3รอบวันที่1มิถุนายน2566นะครับ วันนี้ครับฟัน3รอง0 วันนี้ฟัน3รอง0นะครับสายรูดนะครับรูด3รูด0นะครับต้องมานะครับ3ต้องมา0ต้องมาครับวันนี้นะฮะผมตัวเจาะครับ36 37 38 39นะครับผม4 0 4 0 5 0 6 0 7 3ตัวครับ1 3 6 9 0 6 1 3 6 9 0 6นะครับเน้นไปที่36กับ06เน้นไปที่36กับ06นะครับผม เนาะตามนี้นะครับใครชอบก็ตามเนาะไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านแค่นั้นนะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณมีเข้าและก็มีหลุดนะครับทุกคนนะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับถูกใจตรงใจค่อยว่ากันนะครับผมเนาะนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับผมไม่ได้การันตีว่าจะถูกหรือผิดนะครับนะฮะถูกผิดอย่างไรต้องขออภัยกับ FC ทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีครับกับแนวทางฮานอย3รอบวันนี้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ